เอามาให้ป๊าเราให้เอามาให้ สวัสดีค่ะ เออไม่สวัสดี อืม ใจมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อืม ขอบคุณค่ะ ยิ้ม คนละอัน อืม บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบาย อ้าววันนี้
400อะพี่
อืม ย่อย follow อยู่ ย่อย follow ป่ะย่อยเปิดดูได้นะ ดูช็อตได้ แอม follow ยังลูก อ้าวเฮ้ย ไม่ได้นะมา เดี๋ยวพิมพ์ให้ ครับ อืม วิธีต้องถือไหมต้องถืออย่างนี้ กดแชร์
กด กด
กินซอสก่อน หลายกินซอส
โต
โอเค อืม อืม
ครับ
อืม มาแล้ววันนี้
ตัวสะโพกไก่จะใช้เวลานิดนึงนะคะลูกค้าเมนูที่ลูกค้าใส่มันค่อนข้างใช้เวลานิดนึงอาจจะรอ
ครับ ได้ครับได้ครับพี่อะไรเอ่ย
บะค่ะ
พี่มา Happy New Year
ขอบคุณมากค่ะ
เล็กๆน้อยๆซื้อชานมเย็นทาน นี่ฮะ วันนี้เราอยู่ที่ Greyhound Cafe กันครับนี่ แหนมซี่โครงหมูครับโอ้โห เม็ดแค่หนึ่ง โคตรน่าโดนเลยเฮีย มึงหน้าแดกมาก <laughs> พี่ชิวหัวเราะ เฮีย
พี่กดพิมพ์ไม่ได้
โคตรหน้าแดกเลยอ่ะ
มีเน็ตเปล่าพี่กดพิมพ์ไม่ได้
เดี๋ยวก่อน วันนี้เหมือนเดิมครับมากันทั้งครอบครัว
กดพิมพ์ได้ไหม
คุณย่าด้วย
ไม่มีเน็ต
ไม่ใช่พี่พิมพ์ภาษาผิดมันภาษา
นี่ครับครับนี่ครับ
เอาเหรอกดภาษาไทย S กด S O R N
วันครอบครัว ครอบทุกวันเป็นวันครอบครัวครับ ไอหนึ่ง แหนมซี่โครงหน้าแดกมาก
ครับ น่ากินเลย
เฮีย
อืม
ต้องโดนแล้วมึง
ไม่พี่หนึ่งตัวพิมพ์ภาษา
ขึ้นยัง แล้วก็กดถูก กดอะไรนะกด
นี่ครับนี่ครับ อันนี้ครับ
ไอ้เนี้ย กด
อันหนึ่งตักก่อน
ติดตาม
ตักก่อนตักก่อน
เรียบร้อยสิ แล้วก็เลื่อนดูลงข้างล่างแล้วก็กดเพิ่ม
โอ้ นี่ แหนมซี่โครงหมูนะฮะนี่แหนมซี่โครงหมู
ต้องลูกโดดเลยพี่
ลูกหลอด โอ้เรดโด นี่ มันใช่ว่ะ มะนาวนี่ กินไหม เอาตักให้มั้ง นี่ครับ เชิญฮะเชิญ อร่อย สวัสดีครับทุกคนนี่ พบกันเหมือนเดิมมาทางด้านนี้มาทางด้านนี้ครับสาวสวย
1,500 แล้ว 1,500 แล้ว
นี่พบกันเช่นเคยครับใน บ้านเรานะฮะ SFC นะครับศรราม SFC นี่เยี่ยมกดฝากกดไลค์ด้วยค่ะนี่กดไลค์ กดไลค์กด love กดแชร์นี่ วันนี้ครับก็เหมือนเดิมฮะมาทานข้าวกันทั้งบ้าน ทุกวันคือวันครอบครัวครับ ทุกวันคือวันครอบครัวเนอะ <laughs> เฮ้ยแหนแม่งโดนไอหนึ่งกิน
อร่อยอร่อยพี่
ทุกวันคือวันครอบครัวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยทานเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่า พอผมมีวีจิเนี่ย แล้วก็มาม่าอายุมากขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เวลาที่นั่งทานอาหารเนี่ยค่อนข้างจะต้องเลือกสถานที่นิดนึงและยิ่งอยู่ในภาวะของโควิดด้วย นะครับก็ทำให้เราเนี่ยต้องแบบหาสถานที่ที่เป็นสถานที่ปิด เพราะว่ามาม่าก็อายุปีนี้ 79 80 แล้วแล้วก็วีจิก็ยังเล็กนะครับ อันนี้ขนมปังหน้าปูเป็นเมนูใหม่ ขนมปังหน้าปู นะฮะ นี่ขนมปังหน้าปูครับ4ท่านสำหรับ4ท่าน ใครอยากถ่ายรูปถ่าย แล้วเดี๋ยวค่อยแชร์กันอ่ะ ให้ป้า ของเราก็อย่างที่บอกครับว่าจริงๆผมก็นั่งกินไปเรื่อยครับไปกองถ่ายก็ ทานข้าวกองหรือว่าเลิกงานเจอ <coughs> ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บขอบพระคุณครับอะไรเอ่ยอ๋อนี่ มาแล้วครับ ยำหมูย่าง นี่ฮะ ยำหมูยอกับสามชั้น มีปลาร้าด้วยนะ ปลาร้านัวๆคักๆหมูสามชั้น นี่หมูสามชั้น นี่ อ๋อเดี๋ยวขอชิมน้ำปลาร้าหน่อยได้ป่ะ
มันมี มันมี
โหมึง
ไม่ไหว
วันนี้ยาวๆยาวๆเลยจ้ะ
ค่ะ
ขนมปังนี่ จริงๆจะประหยัดจานก็คือว่าเอาคนละชิ้นให้ทุกคนเลย
โอเค
โอเคก็จะยิ่งง่าย
ได้ เอา
นะ
แต่ย่ายับ
ครับ
แต่ย่ายับ
โหเอานี้ก่อน
เดี๋ยวก่อนก็ได้พี่
ไหวไม่ได้
เดี๋ยวค่อย
อันนี้ไหวไหม
ได้ครับ
ตรงนี้ฝั่งนู้นใช่ไหมฮะ
แต่ย่ายับ
ตัวแทนหมู่บ้าน อ่ะเล่าต่อก็กินง่ายๆอยู่แล้วครับเช้าไปกองถ่ายก็แวะ ต้มเลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยนะ เตี๋ยวลงก๋วยเตี๋ยวเรือได้หมดครับข้าวมันไก่หมูแดงมาเลยจัดให้ต้มเลือดหมู
แต่ย่ายับ
แต่วันนี้นะครับที่อยากจะบอกว่า ตัดสินใจไลฟ์ใน บ้านศรรามแฟนคลับทุกๆครั้งเนี่ยนะครับก็คือว่าเจตนาเนี่ยก็คือว่า ผมเองก็เป็นคนชอบกินอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งพอมีลูกมีอะไรก็แบบว่า พาก็ไปทาน ร้านข้างทางบ้างร้านอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เผื่อว่าแฟนๆคลับเปิดมากดดูย้อนหลังกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้แบบ เห็นว่าไปทานอะไรยังไง
เอาเลยครับพี่เอาเลยครับ
ขอบคุณครับ
บอก
ขอบพระคุณนะครับพี่แบงค์นี่ฮะ สะโพกไก่ทอด
เอาส้มนะ เอานก
ครับ สะโพกไก่คงต้องชิมสักนิดนึง
อย่าเอาตัวจ้ะ
ไก่ย่างไก่ย่าง วิจิครับป๊าป๊าอยากให้วิจิกินอันนี้มากเลย น่ากินมากลูกไก่ย่าง
หมูย่างหมูย่างไก่
นี่ นี่ วิจิกินนี้เดี๋ยวป๊าทำให้ เนื้อสะโพกลูกไม่เอาเหรอยังไม่เอาเหรอลูกทำไม งั้นป๊าชิมก่อนนะ นี่ครับไก่ย่างแบบหอมๆเลย นี่ฮะ
อืม เก้าแล้วจ้า
โดนว่ะ ถึงไหนแล้ววันเนี้ย เราคือว่า ใน Facebook ของเราเนี่ยเรามีครอบครัวของเราอยู่แล้วล้านคน
ครับพี่ ครับ
นะฮะ เป็นแฟนคลับที่แบบ รักตั้งแต่พี่
เนี่ย
ยันมาถึง รัก วีจิด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่ากราบขอบพระคุณมากๆเลยแล้วทำยังไงดี เรารู้สึกว่าเรากินข้าวกินอะไรมีความสุข เพราะฉะนั้นใครมาดูย้อนหลังหรือดูไลฟ์สด
อ่าครับ
ที่เรากินอันนี้ไม่ใช่ช่อง YouTube เนี่ย ไม่มีโฆษณาเลยทั้งสิ้นเลย
ครับ
เพียงแต่ว่าใกล้ๆเที่ยงใครอยากกินข้าวเหนียวไก่ย่างอะไรแค่นี้ไม่ต้องไก่ย่างดีแล้วครับไก่ย่างที่ใกล้บ้านท่านนะฮะ
เรียวเรียว
ใครอยากสั่งอะไรเป็นแนวทางเฉยๆ
เดี๋ยวเราไก่ให้นะ
สั่งมาทานกันได้ นะครับแล้วก็ใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กด love กดแชร์ด้วย นะครับนี่จริงๆนี่ลุงนี่ไก่ย่างนี่กรอบๆปุ๊บๆนี่หนังเอาปลาเอาหนังให้หนูนะนี่
เอาไก่ให้
<laughs> หนูไม่เอาป๊าป๊าเอาเองเนี่ย
อืมอร่อย
มา ทำ หนึ่งไก่ย่าง
ลองครับพี่
ลองดู
อืมครับ
เอาไหม กินอะไร กินได้กินได้ เอาไก่ไหมเอาไก่ให้
นี่ไก่อร่อยมาก
ฮะ ค่ะค่ะ
ชิมครับ
ค่ะ
ตักครับตัก
ตักวิ่งอะไรตัก
โกกินขนมปังหน้าปูของหลานกินได้ไหม
อื่นหน้าออกพี่
ไม่กิน ไก่ย่างนะข้าวเหนียวร้อนนะ ข้าวเหนียวร้อนนะครับ
พี่เดี๋ยวเราให้นะ
เฮ้ย นี่น้องชายผม request หน่อยเนี่ยอะไรเนี่ยนี่เขาบอกเมนูใหม่
อืม
ขนมปังหน้าปู
ขนมปังหน้าปูครับผม นี่ฮะ
ขอดู
ไหนลองเนี่ยนี่เป็นไง
ขอดูอร่อย
ลองนะครับผม
ไว้นี่ก่อนนะ เราไว้นี่ก่อนนะ นี่จิ้มอันนี้อร่อยนะจิ้มเลย
อืม
เป็นไงรสชาติ ฟินไหม
สุดยอดครับผม
มันเป็นยังไง
นี่ทำนี้
มันเป็นปูอ่ะ
กลมกล่อมกลมกล่อมพี่
ปูล้วนๆปูครีม ซอสครีม
ออกหวานนิดนึง
อันนี้ แหนมซี่โครงหมู
อืม
นะมีลูกโดด อะไรอย่างเงี้ย เผื่อใครคิดไม่ออกว่าแต่ละวันควรต้องทานอะไร นี่ สาวน้อย แต่ผมจัดแหนมนิดหน่อยนะ แหนมมันแบบโอ้โห
อร่อย
เรียกอะไรอะ
อร่อยอร่อย
ลูกโดดหน่อยเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอะไรครับลูก
หนูไม่อยากเอาแต่
หนูก็ไม่ต้องกินไก่นะให้พี่อ้อย ยกให้พี่อ้อย แหนมแม่งแบบ ฟีด
ก่อน ชอบไหมล่ะ
ทำนี้ดีกว่าเนาะเวลาพี่ๆเขากดเราอะไรเงี้ย
อืม
เล่าให้ฟังก่อนแล้วกัน
ครับพี่
หนึ่งมีเรื่องอะไรอยากรู้ไหมขึ้นปี พี่ได้ตอบเรื่องแฮชแท็กนะ
ได้ครับ
ว่า
อยากรู้นะพี่แฮชแท็ก
พูดดังๆเดี๋ยวพูดดังๆแฟนๆที่บ้านจะได้ฟังด้วย
นะครับพี่ อื
ตอนนี้กำลังกดโทรใช้กดโทรศัพท์หาละไก่บ้านใกล้ฉัน
ม
<laughs> ไก่บ้านใกล้อร่อยอร่อยไหม แฮชแท็ก
แฮชแท็กแฮชแท็ก อ่า เอา อยากรู้
ครับ
ติดติดดินแต่บินได้อะพี่
อ๋อ ติดดินแต่บินได้นะแฮชแท็ก
ใช่
คือเมื่อสมัยก่อนที่เรารู้จักกันนะ เราไม่มีแฮชแท็กด้วย ไม่มีโซเชียลเลย
ครับ
ตั้งแต่มีพี่ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มีพี่ๆเนี่ย
อืม
แต่พอโซเชียลมันมาก็มีแฮชแท็กนะ
อ่าครับ
ติดดินแต่บินได้เนี่ยมันก็ตรงตัวนะ
ครับพี่
คือจริงๆติดดินแต่บินได้คือว่าอยากให้คนเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเวอร์เกินตัว
อ่า
เราเนี่ยเดินติดดินนี่แหละกินข้าวแกงกันแหละแต่เพียงแต่ว่าขอให้เรามีความฝัน
ครับ อ่า
มีความพยายาม ถ้าเรามีความฝันและมีความพยายาม แล้วไปในถึงจุดหมายที่เราต้องการเอาไว้อะติดดินแต่เราก็บินได้
อื ม อ่าบินได้
ไม่ต้องเกิดมามีเครื่องบินจอดรออยู่แล้ว
ครับผมคือไปที่ไหนก็ได้
ใช่
คนติดดิน
คนติดดินเดินเท้าติดดินนี่แหละแต่ที่สำคัญคือแล้วป่ะขอให้สองมือพนมเอาไว้มีสัมมาคารวะ
อ่า ครับ ครับพี่
ติดดินและบินได้แน่นอน
อันนี้ตรงตัวอันนี้ตรงตัว
ตรงตัวตรงตัว
ครับพี่
ครับ
แล้วก็ อ่าซามูไรพ่อลูกอ่อน
อ้าวซามูไรพ่อลูกอ่อนนี่เลยนี่ซามูไรพ่อลูกอ่อน
นี่
นี่ไง
อืม
ซามูไรพ่อลูกอ่อนใช่ไหม
ใช่พี่
เราก็อยู่กับซามูไรอยู่แล้วพ่อลูกอ่อนแน่นอน
อืม
แข็งแรงต้องแข็งแรงสู้ทุกอย่างเพื่อคนนี้คนเดียวไดโกโร่
ครับ อ่า อืม
สู้ไปด้วยพันไปด้วยเอาวีจิ
อืม
สะพายไปด้วย
ครับพี่
สะพายไปด้วยเป็นกำลังใจ
อืม
นะฮะเป็นกำลังใจ
เราก็เลยมีที่มาแฮชแท็กอีกอันนึง
ครับ
สองกายหัวใจเดียวกัน
สองกายหัวใจเดียวไม่มีกัน
อ่า อ๋อกายหัวใจเดียว
เฮ้ยโดนปรับแล้วเนี่ยคุณพูดแฮชแท็กผิด
อืม
สองกายหัวใจเดียวก็ต้องอย่างนี้เลย
อืม
นี่สองกายหัวใจเดียวกัน
อืม
สองกายไงแต่หัวใจเดียว
อ่าหัวใจเดียวกันหัวใจเดียว
ใช่ พี่กับวีจีก็คือลงกันเป็นหนึ่ง
อืม
ใช่ครับอันนี้เป็นแบบแฮชแท็กง่าย
ครับ เพราะอยู่กับพี่มาก็
ๆครับ
คือไม่ค่อยรู้ความหมายในแฮชแท็กวันนี้ได้
แต่ไม่ค่อยมีใครรู้
วันนี้ก็จ่างวันนี้ก็จ่างครับ แล้วคิดว่าจะมีแฮชแท็กใหม่ไหมพี่
แฮชแท็กใหม่ไม่มีมีอันมี
ไม่มี
STVG
STVG
ใช่แล้วก็ปกติเขาจะมีแฮชแท็กในกลุ่มแฟนคลับแล้วมีศรราม
ครับ
หนุ่มศรรามศรรามเทพิทักษ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แต่ปรากฏว่ากดไปกดมาตอนนี้เจอน้องศรรามน้ำเพชร
อืม
ทาง ก็เลยแบบ ชะงักไปแป๊บหนึ่ง
อืม
นี่ กินไปคุยไปได้ไหมไก่ย่าง
ไม่ไม่ไม่ แฟนๆนะแฟนๆพี่น่าจะป่านนี้ก็เดินทางต่างจังหวัดน่าจะถึงบ้านกันแล้วมั้งพี่ น่าจะเมื่อคืนรถติดเปล่าก็ไม่รู้
ขา คุณซอสตักเลย ตักจิ้มใส่ปากกับลูกกินได้ ใครที่
ขนมปัง
เดินทางกลับบ้านไปต่างจังหวัดนะฮะไหนส่งเข้ามาหน่อยได้อยู่จังหวัดไหนกันบ้าง อยู่จังหวัดไหนกันบ้างจ๊ะ ถึงบ้านถึงอะไรกันแล้วมื้อเที่ยงนี่อยากกินอะไรกันบ้างไหนส่งเข้ามาหากันหน่อย หรือว่า ใครถึงบ้านแล้วให้กดไลค์ดีกว่า
ขนม
ใครถึงบ้านแล้วให้กดไลค์นี่ครับ
อืม
จัดไป เปิดฝาข้าวเหนียวให้ดูหน่อยเด็ก เนื้อย่างข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อน จิ้มแจ่ว อันนี้เนื้
อยากมาก
อย่าง พี่จีขาโบกไม้โบกมือให้พี่ๆเขาหน่อยพี่ๆเขามากดหัวใจให้วางส้อมก่อนจ้ะลูกวางส้อมโบกไม้ก่อนโบกไม้โบกมือหน่อย
บอลคนเจ็บ
นี่ โบกไม้โบกไม้โบกโบกโบก
นี่
ป้าป้าขอร้องแฟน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 ขับอยู่ทั้งนั้นเลยลูก
บอลคนเจ็บเลย
บายบายหน่อยบายบายหน่อย
ข้าวเหนียวด้วยค่ะ
อะไรจริงเลย
เข้ามา นี่ฮะ
ข้าวเหนียวจ้า
เนื้อย่าง ผมยอมตายคนแรก
อืม
ที่หนึ่งครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ อันนี้เป็นน้ำพริกปูนะครับ จัดเลย นี่แฟนคลับมาจาก เพชรบูรณ์นะครับนี่ เนื้อครับ จิ้มแจ่ว นะ จริงๆนี่ถ้าเกิดกินเนื้อย่างจริงเดี๋ยวผมพาไปกินมันต้องร้านลาบข้างทาง
อืม
เนี่ย ข้าวเหนียวร้อน เอามา ไอ้เหี้ยร้อนว่ะ
ร้อนเลยใช่ไหมพี่
อากินให้ดู
นี่
อืมไปกินของป๊า
นี่
ให้ดู
อืม
คนนี้ชอบข้าวเหนียวมากครับ เอาข้าวเหนียวไหมคะ ไม่เอาเหรอคะเอาบอกไหมบอกมือทีพี่กดหัวใจให้เต็มเลย กดหัวใจให้เต็มเลยไหน ไหน บอก bye bye ที bye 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 ทีเร็วขอหัวใจขอหัวใจขอหัวใจนี่ถ้าคุยจิขอหัวใจ นี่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 
เออเอาปลาร้า
นี่จกข้าวเหนียวหน่อยไม่เอาด้วยโอ้โห นี่เดียวนี่ขอหัวใจแอบดูวิจิ แอบดูวิจินครศรีธรรมราชสวัสดีครับอือหือ
อย่างนี้ นี้ นี้นี่ดูนี้
น่ารักน่ารัก
ทำแบบนี้ก่อน
ข้าวเหนียวร้อน
อืม
ทำแบบนี้ก่อน
อันนี้ทำงี้ก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็นี่ก็ดู พี่
ทำแบบนี้ก่อน
ครับ
ทำแบบนี้ก่อน
กินกับเนื้อครับ
นี้ได้ไหมพี่ทำงี้ได้ไหม ไหนเราทำทำนี้ โอ้ ทำนี้ได้ไหมคะนี่ครับป๊าป๊านี่ นี่
จะให้ดู
ให้ดูให้ดู
ไหนทำไงคะทำไง นี่ใช่ไหมโอ้ทำนี้
คุณพี่ครับ นี่ไหมครับ อีกสองได้ไหมครับได้เลยจะได้ ครับคุณครับ โอ้เชียงใหม่อุบลนครนายกมากันเต็มแล้วโอ้ 2,000 คนขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
ว่า อืม
อาหารอร่อยนี่มัน
ต้องเอาแก้วไปทำนี้
นะ
ใช่พี่
ใช่ แต่เลยยาก
ทำได้ง่ายๆเลย วันหลังทำอย่างนี้นะแอมลูกดู
ต้องเอาซ่อมไปเสียบ
ตัดครับตัดเป็นสี่
ตัดเป็นนี้ ตัดเป็นสี่ใช่ไหมแล้วก็เอาซ่อมวางลง
ครับ ครับ
แล้วก็ปั๊บปั๊บ
มันขี้คายกันอยู่แล้วมันติดกันคาไม้แค่นี้
เออ
อ่ะ จริงๆหม่ำเนื้อไหมลูกเอาไก่
ไม่
ไม่เอาอะไรอันนี้อยากกินอะไรครับผมไม่กินอะไรเลย
อยากกินโซ
อ่ะ FC นะครับ
อืม
จากโอ้โหเพิ่งมาอ่านอีกที ก็แชร์กันไปนะครับ มา เอาละวันนี้ ได้ที่ละ
ดูนะดูนะ
อืม
ดูนะดูนะ
ดูนะดูนะ
ดูนะ เป็นงานเป็นการแล้วสาวน้อยตื่นต้นหน่อย เอาละครับเป็นงานเป็นการแล้วครับ ก็ สำหรับปีนี้นะครับ 2565 วันนี้ ส่งท้ายปีเก่านะครับ
ดูนะดูนะดูนะ
มาดูนะดูนะ ส่งท้ายปีเก่านะครับวันนี้ ก็ถือโอกาสนี้นะครับ ขออนุญาตอวยพรให้กับ แฟนคลับทุกๆคนนะครับ
ดูนะดูนะดูนะ
โจข้าวเหนียวอยากดู
ก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นสุขภาพ
ดูนะดูนะ
แข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือว่าจิตใจ
ดูนะดูไม่ป้าป้าหนูไม่อยากเอาดูแนวอ่ะ
ไม่อยากเอาข้าวเหนียวก็ไม่ต้องทานอยู่แล้วเอานี้อ่ะป๊าป๊าอวยพรทุกคนอยู่วิธีตั้งใจมีสมาธิ เอาช้อนวางก่อนนะครับประมาณนี้นะอวยพรให้พี่ๆทุกคน นะเราสองคนพ่อลูกนะครับอวยพรให้แฟนคลับทุกท่านนะฮะ
อยากดูนะ
สุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับแล้วก็ เงินทองไหลมาเทมานี่ไม่รู้จะอวยพรทำไมขอให้ขยันมากๆมีกำลังใจมากๆดีกว่า
ดูนะดูนะดูนะ
นะครับแล้วก็ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา นะครับใครที่เดินทางไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าญาติพี่น้องที่ต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวก็ขอให้เดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพนะครับเดินทางโดยปลอดภัย แล้วก็มีแต่ความปรารถนาดีให้กันนะครับก็ ส่งท้ายปีเก่าสวัสดีปีใหม่ปีหน้า 2566 นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปทานข้าวกับครอบครัวต่อนะครับฝากกดไลค์กดเลิฟกดแชร์ให้ด้วยนะ โอเคบ๊ายบาย